ทุกคน ประจำสถานีรบ หันเรือเข้าหาลม
ทุกคนหันเรือเข้าหาลม
ขึงใบตึงขึ้นสองจุด
สองจุด เตรียมกระสุนปืนใหญ่
ขนปืนเข้าที่
ประจำที่พร้อมแล้ว
รอคำสั่ง
เตรียมพร้อม อาวุธพร้อม รอคำสั่งครับ กัปตัน คำสั่ง ขอคำสั่งครับ
เขาไม่หันมาแลเราสักนิด น้ำพุสำคัญล้ำค่า พวกเขาไม่ยอมเสียเวลามายิงเรือเราด้วยซ้ำไป และตอนนี้เรายังตามหลังอยู่ ทุกคนเพิ่มใบเรือ
คน